อะไรแซวมาอีกแล้วเดี๋ยว อะไรแผลบ
<laughs> มีแผลบๆด้วย
<laughs> สวัสดีน้องไกด์มาละน้องไกด์มาละ
ครับผม
รอตัวใหม่แพร่เสริมกี่คนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
นี่คือของที่สองมันจะมี
<laughs>
แย้มๆมาไม่เยอะครับ
หมอนิสานบอกน้ำมันกี่ขวดถึงจะลื่นไหล
โอ้โห
ขอเป็นแบงค์สีเทาๆได้ไหม
<laughs> ครับผม
<laughs> ต่อไปก็เราไปที่ทีสองเลย
มา ทีสองครับตอนนี้คือ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็คือทีมทางเหนือของเราตอนนี้
ก็คือ
วันเสาร์เตะมาอยู่คู่เดียวก็คือลำพูนวอริเออร์เนี่ย
ครับ
เอาชนะอุดรธานีได้แบบโอ้โห เป็นทีมเต็งที่ว่าเป็นทีมอันดับสองอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ม้ามืดนะครับอุดรเนี่ย
มามืดอ่ะ มาโดนถล่มในบ้านในถิ่นแม่กวงอ่ะ
ครับ
2-0อ่ะ
ผมเด็กอุดรเล่นดีนะ
เขาเล่นดีครับแต่เขาไปเสียจังหวะที่ไปเสียประตูแรกแล้วก็พอสุดท้ายนี่คือเหมือนแบบ ถ้าดูในเกมวันนั้นพี่ก็อยู่ในสนามเนาะ
บอลวันทัชโคตรดีเลย
มันหมดจริงๆอ่ะแล้วแบบมันโดนนวดเข้าไปแบบโอ้โหผู้รักษาประตูนี่เขาแบบคือแต่ละลูกที่เสียเนี่ยคือเขา
ฮะ บอลเท้าสู่เท้าบอลวันทัชเนี่ยโคตรดีเลยนะครับอุดรน่าจับตา
ครับ ครับ ครับเขาบอลเท้าต่อเท้า
แต่ต้องดูว่าเลขสองเนี่ย ปัญหาของเขาภายในทีมเนี่ยเขาจะ
มันจะเคลียร์ได้ไหม
จัดการปัญหาภายในทีมได้ไหม
ครับ
ถ้าจัดการไม่ได้ก็คงจะไม่เห็นการเล่น
ครับ
ในชุดนี้นะ
ครับ
อาจจะไม่มีนะครับก็ต้องติดตามมันต่อไปแล้วก็ที่ผ่านมาลำพูนใครยิงมั่ง
ครับ ลำพูนก็
ที่เจออุดร
ประตูแรกก็ฟรีคิกซ้ายโค้งๆนะครับ
สายโค้งๆจากอาทิตย์สุนทรพิษหรือเจ้าบัส
สุนทรพิษครับผม ครับผม
นะครับบัสแฮม ก็จังหวะนั้นเป็นลูกที่โอ้โหผมดูแล้วยังไงก็บินไม่ถึงอะ
แล้วก็ บินไม่ถึงครับแล้ว ลูกที่สองนี่ก็ อนันต์ยอดสังวานของเรา
ใช่
ปิดท้าย
เมื่อกี้ลืมพูดถึงไอ้นี่
ครับ
อยู่ตอนหนึ่งโทษที
ครับ
ก็คือเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ครับ
เขาเรียกว่านาทีบาปนะ
ครับ
ทดเวลานะเพราะผมดู90นาทียังเสมอกันอยู่
ครับ
ใช่ไหมโดนท่วงชดเวลาเปล่า
ใช่ครับ
เชียงใหม่ยูไนเต็ดที่ไปแพ้
ท้ายเกมใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แพ้อะไรนะโปลิสเทโร
บริเทโลครับ
นั่นแหละก็อย่างลำพูนก็ไม่ได้สองช่วงทดเวลาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
คือมันเป็นจังหวะที่ว่า
สกัดพลาดเปล่า
ก็ดูเขาก็มันก็เป็นการด้วยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเขาด้วย
ครับ
ของลำพูนอ่ะเขา
ไม่มันเหตุเริ่มจากการสกัดพลาดใช่ไหมความแข็งแกร่งของอนันต์ยอดสองบาหรือว่าโฟแบร์เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็สามารถฉีกหนีไป
ใช่ครับแล้วก็หลุดเดียว
หลุดเดียวไปก็ไม่เหลือครับนะฮะก็คือ
ครับ
สัญชาตญาณของดาวยิง
ครับ
พูดง่ายๆเลยเด็กคนนี้พรสวรรค์สูง
ครับ
แต่คนที่น่าสงสารนะรู้ไหมใคร
ใช่ครับ
รณชัยรังสีโยของเราเนี่ย
โอ้ ยิงยังไงก็ไม่เข้า
ยิงยังไงผู้รักษาประตูเซฟได้ตลอดมันเป็นอาถรรพ์หรือว่าอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ นั่นนี่ครับ คือน้องเขาก็มีโอกาสบ่อยมาก
โอ้โหแล้วแบบลูกโมงนะคุณตาจำได้ไหมลูกโมงจะเสียบอยู่แล้วเสียบใต้คานอยู่แล้ว
ครับ
ผู้รักษาประตูตัวเล็กนิดเดียวอ่ะบินปัดได้
มันก็ยัง สูงพอๆกับผมเนี่ยเจ้า
ใช่
สอนอะไรนะ
แล้วลูกที่สองที่ตอนครึ่งหลัง เปิดลูกเปิดจาก อะไรนะ
ริมเส้นนะ
ริมเส้นด้านซ้ายใครนะ ไม่ใช่โพขีธงชัยโพนางเปิดเข้าไป
ธงชัย โพนางครับ
รณชัยแท็บอินเข้าไป
ชาร์จเข้าไปแล้ว
ประตูมันก็อยู่จุดนั้นอีก
บล็อกได้เต็มตัว
ไม่น่าเชื่อนะครับนั่นก็คือ เทพีแห่งโชคให้เข้าข้างนะเจ้าแซม
ครับ มันก็เลยส่งผลไปหาทีมเหนือของเราอีกทีมหนึ่งขึ้นมาเป็นอันดับ2คือสุโขทัย
อ๋อสุโขทัยชนะเหรอ
ในวันอาทิตย์ไม่ครับเขาไปเสมอ
เสมอ
ซึ่งเกือบจะแพ้ด้วยคือโดนเกษตรนำแปลกอะ ไปไล่ตามตีเสมอเกษตรอะ
อ๋อ พักหลังนี้รู้สึกจะบ่อยนะสุโขทัยเนี่ย
แล้ว ทั้งที่ว่า เขาดูผลวันเมื่อวันเสาร์เขาน่าจะโอเคแล้วโอกาสที่เขาจะขึ้นไปรองจากฝูงอะ
ครับ ครับ
มันน่าจะโอแล้วแต่ว่า เขาไปเล่นเป็นเสมอไปซะงั้นอะ
ครับ
ก็เลยทำให้ ก็ยังได้ขึ้นไปอยู่อันดับ2เพราะว่านี่คือผมว่าโชคช่วยด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าอุดรมาแพ้ลำพูนนะครับ
ครับ
ส่วนคู่อื่นก็คือแพร่นะ เสมอลำปางนี่คือแบบ สูสีนะเสมอลำปาง
ใครนำก่อนใครนำก่อน
<laughs>
นึกออกไหมใครนำก่อน
ใครครับพี่หนุ่ม
ทีมเยือนอ่ะใครอ่ะ
<laughs> ลำปางครับ
ลำปางนำก่อนอ่ะ แล้วแพ้ตีเสมอ แพ้ตีเสมอใช่ไหม
เนี่ยครับผม ก็ไล่ตีเสมอเอาจนได้อะ
ฮะ แล้วก็มี น้องไกด์บอกโจ้แจ๋วเปิดตัวเมื่อไหร่กับลำพูนอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะว่าจะมาลำพูนหรือเปล่า
อ๋อ ตอนนี้ในโซเชียล ก็มีข่าวมานะครับแต่ขอให้มันเป็นทางการกว่านี้เรามานำมาเสนอแน่นอนครับผม
ฮะ ครับ เราจะมาสาธยายให้ฟังนะฮะอันนี้มันคือมีแค่ ลอยๆอะครับ
ครับผม
ยังไม่มีอะไรยืนยันเป็นที่แน่ชัดนะครับ
แล้วก็เชียงใหม่ FC ของเราเนี่ย
บุกไปแพ้
ก็มาฟื้นตัวเอานครปฐมก่อนนี่วันเสาร์อ่ะ
อ๋อนครปฐมเหรออ๋อวันเสาร์เกมวันเสาร์นะครับ
ก็ชนะนครปฐมมา 1-0 ซึ่งก็เหมือนกับฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ แต่ลูกเกมไม่มีอะไรเลยนะ
ก็สูสีแต่จังหวะ
จะโดนด้วยซ้ำ
นั่นแหละครับแล้วเขาก็บุกหนักเหมือนกันเราก็ใส่เขาหนักเหมือนกัน
จะโดนตีเสมอ ครับ จะแปลกปีนี้นครปฐมเล่นไม่ดีนะ
ครับก็ตอนนี้ตกไปอยู่โซนอันตรายแล้วอะตอนนี้
ก็เพราะว่ามัน เดี๋ยวนี้นะสโมสรในไทยมี เหตุขัดข้องทีมไหนมีตังค์อ่ะก็อยู่รอด
ก็อยู่ได้ครับผม
บอกตรงเลย
ครับ
ถ้าทีมไหนมีปัญหาเรื่องการเงินอ่ะมันก็จะทำให้ในทีมเนี่ยสั่นคลอนปกติ
ครับ คือวันนี้พูดถึงทีมเชียงใหม่ FC คือเห็นพัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงของมีเดช
ครับ ครับ
สายุทธพิสัยอะ
ฮะจ่าโทนะ
จ่าโทซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วตอนนี้
ครับ
เป็นภูมิพัฒน์นะครับ
ภูมิพัฒน์เหรออ๋อ
ครับพัทรสรายุทธ
อ๋อจากบทบู๊มาเป็น
กลายเป็นคลาสสิก
อ๋อ
เปิดเลยอะไรเอ่ยสิ่งหนึ่ง
จากบู๊เป็นบุญนะครับ
นะพี่หนงสังเกตดีๆของกัปตันโทคนเนี้ยจ่าโทเนี่ยเขาจะมีลูกทีเด็ดของเขาลูกหนึ่ง
ครับ ครับ
คือการทุ่มบอลเนี่ย
อะไรเอ่ย อ๋อทุ่มไกล
แกทุ่มเหมือนเราเขาเปิดอ่ะเหมือนเตะมุมเหมือนเปิดจากริมเส้นอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งเนี้ยคือผมได้มีโอกาสคุยส่วนตัวกับ <coughs> จ่าโทเขาบอกว่าการที่เขาเล่นเวทเล่นกล้าม
ครับ
มันเป็นส่งผลให้เป็นเหมือนพรสวรรค์ของเขาตรงเนี้ยที่ว่าเขาสามารถทำ
แล้วมันใหญ่ไปเปล่า
คือมัน
เขาบอกว่าถ้าเป็นนักฟุตบอลน่ะไม่ควรจะเล่นให้มันใหญ่แบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ครับ แต่มันน่าจะเป็นครับความชอบส่วนตัวของเขาที่จะเล่นอย่างนั้นแต่ว่ามันส่งผลให้กำลังแขนเขาเยอะขึ้น
ให้พอควรไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ ครับ
คือส่งบอลไป ถึงหน้ากรอบเขตโทษได้โดยเหมือนกับเขาใช้เท้าเปิด
อ๋อเหมือนเท้าเปิดเลยเนาะ
แต่เป็นการวิ่งทุ่มแล้วแบบเขาทุ่มไกลนะพี่เห็นไหมแล้วก็แม่นด้วย
อ่าฮะ ครับ
ลูกที่เขาทุ่มลูกนั้นก็ส่งผลเลย
ส่งผลเลย
<laughs> เกิดจังหวะชุลมุนแล้วจนได้ประตู
แล้วขยับ ขอดูตารางอีกนิดนึงครับเมื่อกี้พอเชียงใหม่ชนะนี่เชียงใหม่ FC ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้พอไปเก็บแมตช์เก็บตกไปแพ้การนะครับไปแพ้เมืองการ
ไม่เป็นไรอยากด
ก็อูยู่อันดับ 12ครับตอนนี้
ตาราง 12เหมือนเดิมนะครับแข่ง15แมตช์ชนะ5ใช่ไหม
ครับผม ครับ
เสมอ3 แพ้7
ครับ ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันแพ้ตั้ง 7 8ต่อไปแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็คือ นี่คือเป็นหมายถึงว่าเป็นผลการแข่งขันนะครับตอนนี้หมดละของภาคเหนือเรา
ครับ ครับ
ในที2ในฤดูกาลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะเป็น ยังเหลือนัดปิดท้ายเนี่ยซึ่งจะแข่งกันในเสาร์อาทิตย์นี้
อ่ะฮะ
เรามาดูกันไหมครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้ใครจะเจอใครบ้างนะครับ
แมตช์สุดท้ายใช่ไหม
ครับผม
ไม่เราไม่พูดถึงแมตช์ตกค้างยังไม่พูดถึงนะ
ไม่ พูดถึงแมตช์ตกค้างครับคือ
ฮะแมตช์สุดท้ายก่อนอ่ะ
สุดท้ายจริงๆอ่ะของทางเหนือเราเนี่ยวันเสาร์เนี่ย ก็จะมี ลำพูนวอริเออร์เนี่ยครับจะบุกไปเยือนราชประชาซึ่งตอนนี้ราชประชาอยู่ในโซนอันตราย
ฮะไปเยือน ฮะ
โซนเป็นเอาง่ายรองบ๊วยอ่ะตอนนี้
อ๋อนึกว่าโซนที่คนติดโควิดเยอะ
โอ้ก็โซนสีแดงนะครับเนาะอยู่อันดับ17 แต่ลำพูนวอริเออร์เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในโซนลุ้นที่จะได้ไปเพย์ออฟขึ้น
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ก็อยู่อันดับ4 ซึ่งจากผลงานที่ผ่านมาคือไม่แพ้ใครมาก็หลายนัด
ครับ 1-2เลื่อนชั้น
ครับผม
ใช่ไหม
3 4 5 6
3-6
เพย์ออฟ
เพย์ออฟอ๋อ
ครับผม ก็คือตอนนี้ สถานการณ์ของเจ้าบ้านนะครับ
ครับ
นี่เราคุยกันถึงตรง preview เกมนี้เลยว่าค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับตอนนี้
ครับ
คือเขา อาจจะมีแต้มอยู่บ้างหรือว่า มันก็มาแบบเสมออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ ทีมเยือนคือลำพูนแล้วเนี่ยตอนนี้คือผลงานค่อนข้างดี
ค่อนข้าง ลงตัว
แต่ว่ามันอาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างจะเป็นเสมอซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันก็ชนะก็พอมีกระจิตกระใจแรงใจอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะนัดที่ผ่านมานี่ก็คือเต็มเปี่ยมเลย
ครับ ครับครับ โอ้โหได้ไปเต็มๆเลยเนาะ
ครับผม
ใจนี้ได้ไปเต็มๆเลย
ครับ
เล่นสนุกเล่นมัน
ครับเกมเนี้ย
ดูแล้วเป็นไง
ผมว่านะเขาจะขาดโฟแบร์เพราะว่าเหมือนว่าเหลืองสะสม
อ๋อเหลืองสะสมครบ5ใบ
ครับ
นะครับ
ก็ยังเหลืออาทิตย์เหลืออาดุลยังเหลือตัวหลักๆอยู่
ก็แบน1แมตช์ ฮะ อาทิตย์เหลืออยู่นะ
ครับผม
ดวงจันทร์อ่ะ
อดุล
<laughs> ไม่
ดวงจันทร์ด้วยเหรอ
อาทิตย์เหลือดวงจันทร์ก็ต้องเหลือดิ
อ๋อสุริยันจันทรา แล้วก็ยังมีใครอ่ะธงชัยโพนางก็ยังอยู่
ครับ
กลุ่มนี้
แล้วคุณคิดว่าผลจะประมาณไหนอย่างนี้ดีกว่า
ทีมเยือนเขามีแองเจโลมาชูก้าเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าบ้านดิทีมเยือน
ทีมเยือนเจ้าบ้านเขามีมาชูก้ามีจาเดลเนี่ยเขาเป็นตัวหลักตัวทำสกอร์ให้ทีมแต่มันก็
ฮะ ครับ
เราดูจากความเป็นไปได้แล้วผมว่าเกมเนี้ย
แต่แปลกแข่งสนามริโอเตะ5 โมงอะ
ครับ
อะไรมันก็ร้อนอยู่นะ
ร้อนครับแต่ว่า
ในกรุงเทพเนี่ยร้อนอยู่นะ
เขาอาจจะด้วยหลายๆอย่างไหมมันเป็นเผื่อมันมีไหมพี่หนุ่มเกิดว่าวันหนึ่งมันซ้อนกันอะ
ครับ ครับ
ว่า BG เขาเตะมันก็จะได้หลบให้กันไง
อ๋อฮะ ครับ
นั่นนะครับ คือตรงนี้ผมว่าเกมนี้ถ้าลำพูนเขามีเป้าหมายว่ายังจะต้องการขึ้นอยู่ เกมนี้ผมว่า เก็บชัยชนะครับ
อุ้ย
ลำพูนจะบุกไปเก็บ <laughs> ลำพูนจะบุกไปเก็บชัยชนะแน่นอนครับ
โทษที อ่าฮะ
สกอร์ที่ผมคาดไว้ผมว่าประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
2-1 ครับ น่าจะยิงกันไม่เยอะ แล้วพี่ว่าไงครับสกอร์คู่นี้
สกอร์คู่นี้เหรอ
ครับ
คือดูจากการเล่นนะ
ครับ
หลังๆเนี่ยราชประชาเนี่ยงอนแง่นมาก ยิงใครแบบ ยิงก็ยิงยากนะแต่เขายิงทุกแมตช์นะ
ครับ ครับมีสกอร์ทุกแมตช์
มีสกอร์ทุกแมตช์
แต่ไม่ชนะสักแมตช์
ไม่ชนะสักแมตช์
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้เล่นมีอายุเยอะนะ
เป็นแล้วก็เด็กที่เอามาจากบีจีก็ยังประสบการณ์ก็ยังไม่ถึง
ก็ประสบการณ์ยังไม่ถึงชั้นนะ
ครับ
คือเขาเอามาเพื่อที่จะขัดเกลาอะนะ
ครับแต่ตัวต่างชาตินี่ก็เริ่มเก๋าละโรยละ
ดูแล้วน่าจะสู้ความเก่าของลำพูนไม่ได้
ครับ
นะครับผมดูแล้วลำพูนน่าจะชนะไปสกอร์ 3-1
อ๋อน่าจะยิงได้
ถึงเยือนก็ชนะ
ครับ
พูดเอาใจหน่อย มีคนแซวอีกแล้วโอ้บอกยิงมุกลงไปแล้วจะให้ยิงอะไรอ่ะไม่ยิงมุกแล้วยิงอะไรจะให้ยิงมึงเหรอ
<laughs> ต่อไปมาดูที่ แพร่ยูไนเต็ดเราก็จะไปเยือนนครปฐม
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนครปฐมมาแพ้เชียงใหม่เนาะ
ครับ
แพร่ก็เสมอลำปางมา คือผลงานของนครปฐมช่วงนี้ถือว่า เขาพลาดเยอะจนตกไปอยู่โซนอันตราย
ครับ
ก็คืออยู่อันดับ16ก็คือโซนตกชั้นนะครับ
ครับ
ในก่อนจะจบแรกๆนะคืออย่างแพร่นี่คือ ผลงานจากที่ดูดีมาค่อนข้างดีตอนนี้กลายเป็นลักษณะแนวประคับประคอง
ฮะ สมัยโค้ชหนุ่มกับ อะไรที่เป็นคู่หูกันที่มาอยู่ลำพูนตอนนี้
วานเดเล่
วันเดเล่ใช่ไหมครับ
ครับจะเป็นผลงานที่แบบ ชนะชนะเสมออย่างเงี้ย
ครับ
ให้เห็นเยอะแพ้นี่จะมีน้อยครั้งแต่ว่า
ก็มีคนถามเกี่ยวกับตัวแพร่มาเยอะว่าคนนั้นจะอยู่ต่อไหมคนนี้จะมีต่อไหม
อันนี้เราต้องรอ
ก็คืออันนี้ต้องรอ
ทางทีมแถลงนะครับ
แต่ที่ได้ข่าวมาได้ยินข่าวบอกมาเซ็นนักเตะมาเนี่ยเขารู้สึกจะเซ็นเป็นเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ครับผม
ก็ต้องรอฟังข่าวทางสโมสร
คือเขาก็จะต่อแบบเล็กต่อเล็กไม่ใช่ปีต่อปี
ฮะ ฮะใช่
บางคนนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่า
ต้องรอดูเพจสโมสรแจ้งอย่างเป็นทางการ
ครับต้องดูทางเพจอย่างเป็นทางการคือเรามานำเสนอเกิดผิดพลาดมา
เดี๋ยวซวยอีก
<laughs> นะครับ
ฮะ
ก็คือตอนนี้คือมันเป็นลักษณะการประคองทีมให้อยู่รอดไปก่อน
ครับ
อาจจะอยู่ในโซนที่ยังพอมีลุ้นนะครับก็อยู่อันดับ7นี่ก็ยังถือว่า
ครับ
เกาะ กลุ่มอยู่
เกาะกลุ่ม
ครับ
ลุ้นอันดับ6เพื่อไปเพย์ออฟ
ครับ ครับ คืออย่าง ทางเจ้าบ้านเนี่ยมีอย่างออสวันโดเนโต้เนี่ยที่จะยิงเราหลายครั้งเลยนะครับเชียงใหม่
ครับ
FC หลายครั้งแล้วเนี่ยอนุกรสางลำตัวริมเส้นเนี่ยเปิดบอลมั่งยิงครับผม
ครับ ไอตัวเล็กเหรอ อ๋อ
นี่ก็เก๋าพอตัวก็เกนโตนาบุตัวญี่ปุ่นนี่คนหนึ่ง
ครับ
เอาส่วนทีมเยือนเราก็โอ้โหไม่ว่าจะไปเวลิงตันเงี้ยมาลันเยา
วิลลิงตันสมิธมารันเยา
อย่าง ตัวไทยเก่าๆก็อาสารเพ่งบ้านไร่นะ
อ่าฮะ
อดิศรสับโสพวกนี้
ครับซ้ายสังหารเหมือนกันนะเนี่ย
สายสังหารเหมือนกันเจ้าพ่อลูกนิ่งเนี่ย
พอแต่จะไปลองอาทิตย์นิดนึงนี
โอ้ก็สิทธิ์ชลบุรีเหมือนกัน
่ ครับ
คู่นี้ พวกสายนี้เขายิงบอลดีนะสายชลบุรีเนี่ย
ใช่ใช่
เรามันไล่ตั้งแต่อดีตอย่างถ้าพูดเนี่ยนะขอได้พูดอย่างพี่โอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ย
เอาเลยครับมีเวลาขอให้พูดพูดเลย
พี่โอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็สายพระราชนเขาก็
ครับ
สายโค้งๆเหมือนกันนะในอดีตนะ
สายของโค้งนะ
ครับผม
ถ้าคนเหนือเขาเรียกว่าสายวองวอง
โอ้ย ครับก็คือเกมนี้ผมดูว่า พี่จะคิดเหมือนผมไหมว่าแพ้ไม่น่าพลาด
<laughs> กับนครปฐมเหรอ
ครับ
พี่ว่าผ่านอยู่นะ
ผมว่าไม่น่าพลาด
เพราะว่าก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ไงเมื่อกี้เพิ่งพูดไปหยกๆว่านครปฐมปีนี้ ตัวผู้เล่นอะไรก็ปล่อยไปเยอะ
ครับ
ก็คือมันมีปัญหาตั้งแต่จะเริ่มเลขหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าพอ นักเตะไม่ได้ คือไม่ได้เซ็นหรือไม่ได้อะไรเนี่ยเขาก็ไปไง
ครับ ครับ
ก็ที่เหลือก็คุณภาพนักเตะก็ยังไม่พอที่จะไปสู้กับฤดูกาลที่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละแล้วก็อยู่โซนท้ายตารางเนี่ยยังไงก็เจ้าบ้านเขาดิ้นรนแน่แต่ว่าดูศักยภาพของตัวผู้เล่นเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ว่าแพ้น่าจะเบียดชนะนะ
ครับผมให้2-0แพ้ชนะนะ
ให้แพ้ 2-0 เลยเหรอ
พี่ว่าเท่าไหร่
พี่ว่าเต็มที่ก็ 1-0 นะระยะห่างไม่เกินนี้1 เมตร
โอ้ ก็ต้องดูฝีมือจานแปะเขาหน่อยว่าจะ
แต่ดูแล้ว 1-0
เก็บได้ไหม
มีคนเบรกอะบอกนครปฐมเสมอในบ้านอะจอมเสมอ แมตช์นี้จะแพ้คุณรู้ไหมแพ้แพ้นั่นแหละแป้ดะบะฮุจากอ
<laughs> ครับผม <laughs> ครับ
ต่อไป
ก็ใกล้ๆเรานะ
อะไรเอ่ย
ลำปาง FC ของเราเนี่ยจะเปิดบ้านเจอ
เจอกัน ผู้นำ
ผู้นำจ่าฝูง
ครับจ่าฝูงก็คือตราด FC
ตราด FC ครับผม
นะนำมาโดยนายช่วย
อ่าฮะ
ซึ่งมีหมวก
หมวก
หมวก
อันเป็นเอกลักษณ์
เอ๊ะ ใครเคยขอหมวกนะช่วยอะหมวก ประจำตัวเขาเนี่ยเขาไม่ให้ใครง่ายๆนะเอ๊ะใครนะ
ครับ ไม่ให้ใครคือเป็นหมวกที่หมวกนำโชคของเขาด้วยนะ
ได้ยินมีคนแซวบอกว่าถ้าผมชนะเอาชนะนะเนี่ยด็อกเตอร์สวยนั่นแหละ
อ๋อด็อกเตอร์เขา
ด็อกเตอร์สวยนี่แหละแซวอ่ะแซวนะถ้าเกิดผมชนะนะได้อ่ะ
อ๋อ ขอหมวก
ผมขอหมวกได้ไหม
อ๋อ
ด็อกเตอร์สวยนะไม่รู้ดูอยู่เปล่านะ
ครับ
จะเอาหมวกนะสวยนะช่วย
ก็จะมาเจอกันเองด้วยนะ ก็คือตอนนี้ลำปางอยู่อันดับ6แต่มีแมตช์ค้างในมืออยู่1แมตช์
มีแมตช์ตกค้างอยู่กับระยองในวันที่ 8
ครับ ส่วนตราดก็จ่าฝูงตลอดกาล
ครับไปเรื่อยๆ
ครับ
เกือบจะแพ้นะครับ ซึ่งเป็นดราม่าอีกละ
ครับ
แมตช์ที่ผ่านมาที่จะแพ้เมืองกาญ
นาทีบาปอีกแล้ว
ใช่ก็คือทดเวลาไป5นาทีเขาชูป้ายทดเวลา5นาทีแต่ผู้ตัดสินทดเวลาไป6นาทีกว่า
ครับ ครับ ครับมันบางครั้งอ่ะพี่หนงว่าช่วงทดอ่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์มีทวงมั่ง
ถ่วงเวลา ฮะ
คือ
กรรมการเขาก็ทดเพิ่มอยู่แล้วแหละ
เขาบอกว่าเห็น ที่เขาพูดมาว่า
ครับ
ประตูทางการก็นอนบ่อยเหมือนกัน
ไอ้ปินเหรอ
นั่นเลยครับ
คือง่วงนอนไหม
มันอาจจะผิดจังหวะพี่คือ
อ้าวคุณหนึ่งพูดไม่เพราะนะคุณหนึ่งอ่ะมีถุยเถยอะไรเนี่ยคุณเป็นผู้ดูผู้ชมที่ดีดิอย่าถุยดิขาดเลยไหม
อ่า ครับ <laughs> ครับ
ยังไงเจ้าปินยังไง
ก็คือตอนเนี้ย คือมันเป็นจังหวะที่ว่ามันก็เป็นธรรมดาของผู้รักษาประตูมันจะมีจังหวะถ่วงมั่งอะไรมั่งแต่ว่า
ครับ
พอมันไปคำนวณเวลาผิดผิดพลาดพลาดไงพี่
ครับ
ว่าบางที มันทำให้เกิดว่ากรรมการเขาต้องโทษเพิ่ม แล้วนี้เราจะไปบางครั้งเราจะไปนั่นก็ไม่ได้เพราะว่าเขา ก็ตามดุลพินิจอะเนาะผู้ตัดสิน
ครับดูไว้นี่ของผู้ตัดสิน
ครับ
นะครับ น้องไกด์ไม่ได้เกมเราเล่นคู่ลำปางกับตราดนะครับ
อือ
ที่ทายสกอร์นะไม่ใช่แพ้กับนครปฐมนะครับ
อ๋อแกเหมามาเลยเลย <laughs> นครปฐมเลย
<laughs> หรืออาจจะทายมาเล่นๆสนุกสนุก
อ๋อครับผม
สวัสดีน้องนุสกานะครับเพิ่งเข้ามาหรือไปไหนมาเนี่ย
ครับ ครับตรงเนี้ยคือ
ต่อ
เรามาดูลำปางเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เคยจะแพ้ใครในบ้านนะ
ฮะ ครับ
ก็คือผลงานเขาก็คือ อย่างเจอทีมแข็งๆไล่ๆเลี่ยๆกันเนี่ยก็เสมอ
เขาคือกองเชียร์ support ดีนะ
ครับ
ลำปางนี่สนุก
ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เขาเคยพูดมาว่ามันจะมีปัญหาไหมที่เขาไม่ใช่เป็นทีมหลัก
ผมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยตอนนี้คือ
พี่ไปถ่ายมา 3-4 แมตช์เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะไปอีก
ครับ
แฟนบอลให้การสนับสนุนดีมากคือยังไงก็ใช้ชื่อลำปาง
ครับ
FC ไงใช่ไหม
ครับก็คือ ตาสโมสรสำคัญกว่าชื่อด้านหลัง
ใช่ใช่
<laughs>
ผมสู้ฮกเลยนะ
ครับ
กับแฟนบอลของลำปางอันนี้
ก็คือแฟนบอลของเขาคือ
ถ้าเกิดให้เข้า 100% นะผมว่าเต็มสนาม
เป็นบ้านเขาก็คืออะไรคือลำปาง FC ก็เชียร์ <laughs> ครับผมจะมาจากเตะจะมาจากไหนก็เชียร์
ครับใช่ ไม่สน
ครับ
ก็ชื่อลำปาง FC อ่ะ
ครับ
นะแล้วก็ตราสโมสรอย่างคุณตาว่าคือไม่เปลี่ยน
ครับ สำคัญครับ
เป็นรูปม้า
ครับผม
สีเขียวเหมือนเดิม
รถม้ามรกต
รถม้ามรกตนะครับ
เป็นตาสโมสรที่สวยระดับโลกเลยนะครับ
ครับดูแลแนวทางออกไปในลักษณะไหน
ผมว่าเกมเนี้ย
เสมอใช่ไหม
มันก็เหมือนแข่งกันผมว่าเสมออะแต่มีสกอร์อะ
นั่นไง <laughs> ทำไมแทงหวยไม่ถูกงี้วะ
ผมว่ายังไงก็เสมอแบบมีสกอร์
<laughs> เหรอ
อ่า
ผมว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์แรก
อ๋อ
ที่ตราดพ่ายแพ้
โอ้โห
เชื่อไหม
แล้วนะช่วยจะเสียหมวกไหม
ไม่รู้อ่ะเขาตกลงกันยังไงว่าจะยกให้
ด็อกเตอร์สวยไหม
ดร. สวย ช่วยกับสวยเนี่ยฟังให้ดีนะ
อ่า
ช่วยนี่คือตราด
สวยคือลำปาง
สวยนี่คือลำปาง
โค้ชต้นก็ได้
<laughs> โค้ชต้นดีกว่าโค้ชต้น
<laughs> ไม่จะได้ไม่งงไม่ได้ไม่งง
ไม่เขารู้จักในนามดร.สวยเนี่ยเยอะ
สวย ห่วยแถลง
นะครับสวยห้วยแถลง
ครับ
นะครับ พี่ดูแล้วลำปางน่าจะเบียดชนะ 2-1 นะ
ผมว่าเสมอกัน 1-1 มา มันมีนั่นอย่างอะผมดูว่าตราดเขาไม่น่าจะอยากจะแพ้ก็ผม
something เหรอ something
ว่าตราดดูไม่น่าจะอยากแพ้
<laughs> ครับ แล้วต่อไป
วันเสาร์หมดแล้วไปวันอาทิตย์
หมดละไปวันอาทิตย์บ้างอ่ะ
วันที่5นะครับ
ครับ
ก็คือ มีของเราเตะกันอยู่สองทีมนะครับ
ครับ
ก็จะมี
เอาทางเหนือของเราก่อน
เยือนทั้งคู่อ่ะ
อ่าฮะ
เอาโขทัยก่อนอันดับ2เนี่ย
ไปเยือน
คัสตอมศุลกากร คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดเนี่ย
โอ้ ผมว่าน่าสุโขทัยน่าจะดีกว่าเพราะว่าคัสตอมระยะหลังนี้ฟอร์มเริ่มบูแล้ว
คือ ครับ
ฟอร์มเริ่มบูแล้ว
คือตรงเนี้ย ช่วงหลังเนี่ย ที่อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าเขาก็ไม่ชนะใครมาหลายนัดนะสำหรับ
ครับ
นายด่านเนี่ย
ครับ
ก็ยังถือว่าอยู่โซนอันตรายอยู่อันดับ14เนี่ย
ครับ
ก็พลาดก็มีร่วงอ่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คือ ชนะในบ้านมีบ้างแต่ว่าพอเจอทีมแข็งๆจริงๆอ่ะ เขาจะ ทำอะไรไม่ค่อยได้ นะครับคือเหมือนกับว่าเขา
อ๋อถ้าเจอทีมแข็งนี่
ก็ไม่ไหวอะครับก็ดูไม่ไหว
ไปเลย อ๋อ แล้วยังไง
คือตอนเนี้ยคือสุโขทัยเนี่ยเมื่อนัดที่ผ่านมาเขาเหมือนที่อย่างที่เราคุยเหมือน
ช็อตเหรอ
โชคช่วยอ่ะ
อ๋อ
คือ ทีมเกือบจะแพ้แล้วแพ้นี่คือรองจากฝูงก็ยังจะเป็นอุดร
อุดรอยู่
แต่ตอนนี้คือเขาพลิกมาเสมอก็คือแต้มมันแซง
อ่าฮะ
ก็ขึ้นมาเป็นรองจากฝูง นะครับ คือเกมนี้คือในเมื่อเขาจะยึดหัวหาดให้ได้ยึดรองจากฝูงให้ได้นานๆ
ไม่มันมีประกอบด้วยนะเพราะสังเกตไหมน้องต้าสังเกตไหมออสมันโซ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นดาวยิงเนี่ยไม่ยิงเลยนะ
ครับ
ตอนหลังนี่หายไปเลย
ครับ
คือไม่มีชื่ออยู่ในสกอร์
อ๋ออาจจะเป็นแนวการปรับเปลี่ยนแผนผู้เล่นหรือเปล่า
ขี้เกียจเล่นหรอ
มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นมั้งพี่
<laughs> เออ
อาจจะเป็นการชงให้คนอื่นมั่ง
อ๋อเหรอ
อะไรมั่งอย่างนั้น
อืม
คือแต่ผมก็คิดและมั่นใจนะครับว่าสุโขทัยเขาก็น่าจะไม่เหมือนแมตช์ที่แล้วเขาน่าจะ หวัง
เสมอได้เพราะอะไรเสียเพราะอะไร
จะเกาะ <laughs>
แมตช์ที่แล้วเนี่ยเสียเพราะเจ้าต้นสหรัฐเนี่ยสกัดคือจะยกขาละจะสลับขาแต่มันพลาด
พลาด ครับ ครับ
สลับขาไม่ทันเลยกลายเป็นโอโก
อ๋อ
ก็คือโอโกเนี่ยก็คือเข้าประตูเอง
อ๋อ
แต่ เขาก็มาเรียกจุดโทษได้นะ
ครับ
เรียกจุดโทษได้ให้สุโขทัยเนี่ย
ครับ
ตามตีเสมอ
ครับ
บาปบุญคุณโทษอยู่ในแมตช์เดียวเลย
ครับ อ๋อหักล้างกันไป
หักล้างกันไป
ครับ
นะครับ
แต่เกมเนี้ยผมว่า
ดูแล้วเป็นไง
สุโขทัยน่าจะต้องกลับมาครับ
ก็ต้องกลับนะครับแข่งเสร็จก็ต้องกลับดิ
ครับผมไม่กลับก็นอนแถวนั้นไปกันสุวรรณภูมิ
<laughs>
ใกล้ๆนะ
ดูแล้วเป็นไงนะสุโขทัยน่าจะชนะ
น่าจะชนะครับ
สกอร์เท่าไหร่อ่ะ
ผมให้ประมาณ 3-1 เลยนะ
โอ้โหทำไมเยอะจัง
ผมคิดว่า
2-1 ได้ไหม
พี่คิดว่างั้นเหรอ
2-1 นะพี่ว่า 2-1นะ
ผมว่า3
โอเค
<laughs> ครับผม แล้วก็ปิดท้ายครับวันนี้ เหนือไปเยือนอีสาน
เหนือไปเยือนอีสานก็ต้องเป็น
ไปนรกทีมเยือนหนึ่งแล้วเชียงใหม่ไปอุดร
ฮะ อุดรซึ่งเป็นอันดับ3 ตอนนี้นะ
ครับผม อดีตรองจากฝูง
อดีตรองจ่าฝูงใช่
ครับผม
จะพบกับ
เชียงใหม่ FC
พยัคฆ์คำราม
นะครับโอ้โหวันนั้น
ไม่ใช่พยัคฆ์คำพันนะพยัคฆ์คำราม
พญาคำรามวันนั้นโอ้พี่นงที่700 ปีไม่ได้ยินเพลงนี้นานมากเลยนะแมตช์นครปฐมไม่ใช่เปิดเขาร้องกันอะกองเชียร์เขาร้องอะ
เขาเปิดนะ ใช่ ขนาดมีน้อยนะ
มันรวมพลังน้ำร้อยกันพันอะ
ถ้าให้ 50% อ่ะคุณว่าเยอะไหม
โอ้ผมว่ากล้องสนามอะ
อันนี้คือ 25% นะ
25นะครับเนี่ย
อันนี้เชียงใหม่ FC เนี่ย
โอ้โห
ได้แค่25
แล้วยิ่งฟังไม่มีหลังคานี่เสียงดังมาก
แต่สนามเดียวกันเชียงใหม่ยูไนเต็ดเขาให้
ครับ
50คุณมัวทำอะไรเชียงใหม่ FC ใช่ไหมแฟนบอลฐานแฟนบอลก็เยอะอยู่
<laughs> ครับ
ทำไมไม่ปล่อยเข้า 50
โอ้แบบ วันนั้นก็คือแบบบรรยากาศเก่าๆเหมือนจะกลับมาแต่มันจะไม่ลอยนะแต่ว่าผมแบบ
ใช่
ผมคิดถึงเพลงนี้มากเลยวันนั้นนะ
โอ้โหยูไนเต็ดเขาปล่อยตั้ง 50
พี่นงถ่ายรูปอยู่ในสนามเวลาได้ยินเพลงนี้มันขนาดเราไม่ใช่นักบอลเรายังแบบฮึดนะแบบ
คนลุกดิ คนลุกอ่ะ นึกถึงตอนเผาเสื้อ
โอ้โห นึกถึงอะไรตอนนั้น
เอาเรื่องมันผ่านไปแล้วเอาขำๆ
ครับคือเจ้าบ้านเนี่ยตอนนี้คือเขาเสียตำแหน่งรองจากฝูงไปแบบฉิวเฉียดเลย
ครับ ไม่ฉิวเฉียดนะ 2-0 นะ
ไม่หมายถึงว่าแต้ม
แต้มเหรออ๋อโอเค
แต่สกอร์นี่ก็มันก็เยอะ
ครับ
คือที่ผ่านมาเขาแพ้ละมุนแต่เชียงใหม่แล้วเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ในระบบก็คือชนะนครปฐมแต่มาแพ้เมืองกาญ
ครับ
ตอนที่เก็บตก
นาทีบาปเหมือนกัน
ซึ่ง ตรงเนี้ยผมถามว่าอย่างเนี้ยผมเลยอยากให้จับตาดูเจ้าโทให้ดีคือแมตช์นี้ยิงนะ
ครับ ฮะ
แมตช์นี้ยิงนะไปการนะ
ครับ
แล้วไปแพ้เก๋าของทางนู้นเขาเงี้ย
ครับ คือโมงไงลูกนั้นโมงซ้ำใช่ไหม
โอ้ ครับ ครับ
โมงซ้ำจ่อๆอ่ะ
ครับ
นะ
คือตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาเหมือนจะกลับมาแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังไม่เต็มร้อยอะเชียงใหม่เอฟอะ
ครับ
คือในบ้านเนี่ยเริ่มได้ใจขึ้นมาแล้ว
นักเตะไม่ค่อยสมบูรณ์หรือเปล่าผมดูนะ
มันก็คือเหมือนกับเขาเจอปัญหาเรื่องอุปสรรคหลายอย่างมากในฤดูกาลนี้
ใช่ใช่
คือถามว่าถ้าเขาไม่ติดนู่นนี่นั่นผมอาจคิดว่าผลงานเขาอาจจะดีกว่านี้ อาจจะจบเลขตัวเดียวก็ได้
แต่เมื่อวานผมฟังไลฟ์สดของบีจีนะคุณประวินเขาเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆของเขาบีจีเนี่ย
ครับ ครับ
บอกตรงว่าถ้าเขาไม่ทำอ่ะ
ครับ
เขาจะเสียตังค์เพื่อเด็กพวกนี้มาทำไม
ครับเขาสร้างไว้แล้วเขาต้องการใช้
ใช่เขาต้องการใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็อดทนเชียร์ไป
แล้วล่าสุดนี้ก็แวบๆมานะเห็นผ่านโซเชียลมาเขาว่าจะส่งเจ้าไอ้กรพัฒน์มาช่วยอีกแล้ว
ครับ กลับมาอีกอะ
เพราะว่าเจ้าเบนจะลงเหมือนเจ็บ
เจ็บเยอะนะผู้รักษาประตูใช้ได้ตัวเดียว
แล้วก็ ตอนนี้เจ้า เติ้ลนรวิทย์ไปติดเยาวชน19
วาฮัดเหรอ
ปีอีก
อ๋อ ครับ
ฟาหัดก็นั่นนะครับก็ตามประสบการณ์นั้น
ก็เด็กอายุยังน้อยนะประสบการณ์ยังไม่ค่อยมีแต่ก็ถือว่า
ครับ ครับ ทำหน้าที่ได้ดีในระดับหนึ่ง
ทำหน้าที่ดีมีเหวอ นครปฐมเกือบไป
โอ้ยลูกนั้นน่ะ
<laughs> ไม่คุยเล่นกับน้องละ
มันเป็น ครับ
เอ้ยฟาหัด
เล่นมุก
อันนี้คือหลอกใช่ไหมสับขาหลอกใช่ไหม
อ๋อบอลจะปลิ้นออกไปทางนู้นนะ
<laughs> จะเข้าประตูตัวเองเลย
อ๋อแล้วถ้าเจ้าเนโต้มันโฉบมาทันนี่ไม่แน่นะ
ดีที่ว่าไวกว่าคว้าบอลไว้ทันก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วดูเป็นไงคู่นี้ระหว่างเชียงใหม่ FC
ผมว่าเกมเนี้ยก็อย่างที่เราบอกอะทางนู้นเขามีทั้งไรประกิตดีพร้อมวรุษวงดีพวกเนี้ยรอเราอยู่อะ
ครับ
แล้วก็ ผมดูแล้วคือที่เขาบอกว่า มันเป็นเหมือนนรกทีมเยือนแดนอีสานนะ
นะอุดรนี่เชียงใหม่เอฟซีเจออุดรนี่
ครับผม คือโขไทยไปก็นั่น
ไม่ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอ่ะ
ตั้งแต่ปีก่อนๆนะครับ
อุดรน่ะ ตั้งแต่พ่อเลี้ยงทำอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไปเยือนอุดรเราไม่ค่อยชนะนะ
นั่นนี่ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบของแสลงเปล่า
ครับมันอาจจะเป็นด้วยหลายๆอย่างเนาะเราพูดถึงว่าปัจจัยการเดินทางการพักผ่อนอะไรเราไม่ชินอากาศอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วน
ครับ เชียงใหม่เขาไปกรุงเทพเลยนะเขาไม่ได้กลับมาที่นี่นะ
ครับ
เขาพักอยู่กรุงเทพไปอุดรแป๊บเดียวเองบินไปแป๊บเดียวเพราะสนามบินที่อุดรมี
ครับ ครับ แต่ตรงเนี้ยผมว่าเจ้าบ้านเขาก็ ยังหวังยังอยากจะฮึดกลับมาเป็นรองจ่าฝูง
ใช่เพราะมันออโต้ใช่ไหมขึ้นชั้นอ่ะ
ครับ ผมคิดว่าเกมนี้
ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ว่างั้นว่างี้ผมว่าผมให้เจ้าบ้านนะ น่าจะชนะ
แต่ผมดูแล้วน่าจะเสมอ
ครับผมว่า
งานนี้เป้าของน้าเบ้เนี่ยตั้งเป้าไปเสมอแน่นอน
ครับ แต่ผมดูครับแต่ผมดูเขาอะคือเชียงใหม่อะแล้วเจอแข็งจริงๆก็บางครั้ง
อย่างน้อยมีแต้มออกมาไง เป๋
ก็ไม่ไหว
อ๋อ
ผมคิดว่า เจ้าบ้านน่าจะชนะสัก2-1อะครับ
ป๊อปวันนี้เจอกันตอนเช้าบอกนัดนี้แหละจะล้างอาถรรพ์
อ๋อเอาพี่ว่าสกอร์เท่าไหร่
พี่ว่าน่าจะจบกันที่ 1-1 2-2 เนี่ยเอา 2-2 ด้วยอ่ะเพราะว่าคู่นี้จะยิงได้ตลอด
อ๋อ อ่าผมว่าชนะ 2-1 ครับ
นะฮะ
ครับ
ให้อุดรชนะ 2-1 นะ
ครับ
ก็จบกันไปสำหรับที2
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวสักครู่
ครับ
พักกันสักครู่